ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะสิ่งที่เราจะได้เห็นนับจากนี้ก็คือการเก็งค่าเงินบาทอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับการเก็งค่าเงินบาทกลับมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันจะเกิดทำให้เกิดแรงซื้อในตราสารหนี้นะครับซึ่งเริ่มมีเข้ามาให้เห็นแล้วนะฮะใน2วันที่ผ่านมาแบบโอ้ไวมากเลยหมื่นล้าน2วันที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับแต่ในหมื่นล้านเนี่ยมันเป็น 7,000 ล้านมันเป็นระยะยาวระยะสั้นเนี่ยมันแค่ประมาณ
อืม
2-3 พันล้านซึ่งยังไม่ได้เยอะมากพอที่จะ เป็นสัญญาณชี้นำที่เงินจะเข้าสู่ตลาดหุ้น
ค่ะ
แต่ผมกำลังคิดว่ามันกำลังเข้ามาฮะเพราะมันกำลังเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเงินบางส่วนอ่ะเขาเข้ามาในหุ้นเราถึงได้เห็นว่าวันนี้เราไม่ได้ตกอกตกใจอะไรเลย
อืม
นะฮะกับการที่หุ้นอเมริกามันเริ่มลง
อืมค่ะ
หรือบรรยากาศไม่ดีเราก็เป็นของเราอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
คือเขาดีเราก็ไม่ดี
ค่ะ
เขาไม่ดีเราก็ไม่ดีนะฮะคือเราก็จะอยู่อย่างนี้ของเราไปเรื่อยๆอะครับกรอบมันก็เลยจะเป็นเหมือนอย่างที่เราเคยคุยกันว่าคือ
อืม ค่ะ อืม
ข้างล่างก็ประมาณ 1,120 ข้างบนมันก็
ค่ะ
1,244 อยู่แค่นี้ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ ไม่ลึกลงไปถึงระดับ1,100นะ
คือมันก็อาจจะมีเหลื่อมๆได้บ้างครับแต่มันไม่น่าจะเห็นการวูบวาบอะไรอีกนะครับขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วผมมองว่า
ครับ
อย่างที่บอกครับว่าหัวใจสำคัญมันอยู่ที่การเก็งค่าเงินบาท
อืม
ทีนี้เรามาดูกันที่ค่าเงินบาทเนี่ยระยะสั้นเนี่ยมันได้แรงหนุนอยู่2ส่วนด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนแรกก็คือตัวดอลลาร์เองเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ ธีมเป็นธีม Sell America Again เนี่ยเกิดขึ้นอีกแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะจากความเสี่ยงเรื่องของการที่มูดี้เตือนนะขอไปมูดี้ downgrade นะครับมูดี้ downgrade ไม่พอทรัมป์เองก็ผลักดันกฎหมายในการลดภาษีเนี่ยเข้าสู่สภาอยู่เพราะฉะนั้นคงมีความเสี่ยงเรื่องของสถานะการคลังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงนี้มันทำให้ดอลลาร์ช่วงนี้อ่อนบาทก็ได้แรงกระส่งแข็งแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกันก็คือเรื่องที่ทำให้บาทแข็งเนี่ยคือ การที่รัฐบาลเริ่มมีดวงตาเห็นธรรมฮะ
<chuckles> ค่ะ
ดวงตาเห็นธรรมในที่นี้ก็คือเขาเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย รัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคลังคุณวิชัยได้ออกมาพูดถึงเรื่องการเลื่อนนะครับแจกเงินหมื่นเฟส3เฟส4ออกไปก่อน
ค่ะ อืม
ไม่มีกำหนดนะฮะ
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งก็มาตอบภาพไอ้คำว่าเลื่อนไม่มีกำหนดอันนี้ออกมาในที่ประชุมคณะกรรมการ
ครับ
นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
พอออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยไม่ถึงขนาดพับไปแต่ว่าเวลานี้มันไม่เหมาะสมก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมเช่นเศรษฐกิจดีขึ้นก่อนแล้วเราก็ค่อยอาจจะมาแจกอีกครั้งหนึ่งซึ่ง มันก็ค่อนข้างแย้งๆกับตอนสมัยที่เขาบอกว่าจะแจกเนาะบอกว่าเศรษฐกิจวิกฤตเลยต้องแจกอะไรเงี้ยฮะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า
ค่ะ
ครับ
จะแจกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันกำลังสะท้อนว่า รัฐบาลกำลังหันกลับมาใช้นโยบายการคลังแบบ ที่มันถูกต้องคำนองคลองธรรมมากขึ้นกว่าเดิมคือ เน้นไปที่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเน้นไปที่การแก้ปัญหาระยะยาวซึ่งถ้าเน้นไปที่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเน้นไปที่การแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ย มันก็ไม่ได้ผลทางการเมืองถูกไหมเพราะว่าถ้าจะคุณเอาให้ได้ผลทางการเมืองคุณต้องไปกระทุ้งอะไรที่ระยะสั้นแล้วปล่อยให้เงินมันสูญเปล่าไปแลกการมาได้ความประทับใจจากประชาชนผู้ยากไร้เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เขาเรื่องที่แก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยเท่ากับว่าเขาเห็นผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ อืม
ผมว่าตรงนี้มันทำให้ความเสี่ยงเรื่องของสถานะการคลังในอนาคตที่มันจะแย่มากๆเนี่ยมันก็ลดต่ำลง และมันก็มีผลต่อเรื่องค่าเงินด้วย
อืม